สวัสดีค่ะเด็กๆ วันตอนนี้นะคะมาพบกับครูเอฟในกิจกรรมศิลปะค่ะ โดยกิจกรรมศิลปะวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 กิจกรรม คือ 1. สีน้ำ 2. แป้งโด 3. สีเทียน และ 4 คือกิจกรรมพิเศษนะคะ คือเดี๋ยวครูเอฟนะ จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆ ให้เด็กๆได้ฟังนะคะ โดยเริ่มจากที่สีน้ำค่ะ สีน้ำนะคะครูเอฟจะมีกระดาษ A4 1 แผ่น แล้วก็มีสีน้ำให้นะคะ และมีพู่กัน แล้วก็มีถ้วยช่องใส่สีนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะคือแป้งโดค่ะ คือครูเอฟนะคะจะมีกระดาษให้ แล้วก็มีแป้งโดนะคะ หรือว่าวันนี้ครูเอฟใช้เป็นดินน้ำมันค่ะ แล้วก็จะเป็นแผ่นรองปั้นนะคะ ค่ะเด็กๆ และกิจกรรมต่อไปนะคะก็คือ สีเทียนค่ะ สีเทียนนะคะครูเอฟมีให้เด็กๆด้วย แล้วก็จะเป็นกระดาษ A4 เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ และกิจกรรมพิเศษนะคะที่ครูเอฟบอก ครูเอฟจะพาเด็กๆนะคะ มาแต่งตัวให้พี่ๆค่ะ โดยอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี ช้อน ลูกตา แล้วก็กรรไกรนะคะ เดี๋ยวครูเอฟจะเป็นคนตัดให้เด็กๆนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆค่ะ แล้วก็จะมีกระดาษสีนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกาวสองหน้าค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มจากที่ครูเอฟนะคะจะสอนทำกิจกรรมพิเศษก่อนเลย โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะใช้กระดาษสีค่ะ พับแบบนี้นะคะ พับสลับไปมาค่ะ เพื่อเรานะคะ จะทำชุดให้พี่ช้อนค่ะ วันนี้เราจะมาใส่เสื้อผ้าให้ช้อนนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ แค่เราพับสลับกันไปมานะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเราก็พับเก็บไปแล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนโบให้พี่ช้อน แล้วเรานะคะจะใช้โบนะคะ หรือว่ากระดาษสีที่เราพับมาติดไว้ตรงนี้ นี่ค่ะติดไว้ตรงนี้นะคะ โดยครูเอฟนะคะ จะใช้เป็นกาวสองหน้าติดค่ะ โดยกาวสองหน้านะคะครูเอฟจะติดไว้แบบนี้ค่ะ ติดเพื่อให้พี่ช้อนเพื่อให้กระดาษสีนะคะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแกะกระดาษสีกระดาษกาวสองหน้าออกค่ะ เพื่อที่จะนำมาแปะไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวครูเอฟต้องแปะทั้งสองด้านเลย เพราะว่ากระดาษเรายังเด้งออกอยู่นะคะ เราจะแปะไว้รอบทั้งแบบนี้ โอเคไหมคะ นี่ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะคะ และเราจะแปะด้านหลังของช้อนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เหมือนเป็นโบให้พี่ช้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเอฟขอตัดเศษกระดาษสีนิดนึงนะคะ เพื่อแปะไว้ทับตรงรอยกาวนะคะ เพื่อให้สวยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาติดลูกตาให้ช้อนค่ะ โดยเราจะใช้นะคะ กาวสองหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะ แปะลงไปที่ลูกตานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็แกะกาวออก ถ้าใครแกะไม่ได้นะคะ ให้ครูเอฟช่วยได้ค่ะ เดินมาหาครูเอฟได้เลยนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะแปะลูกตาไว้ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ และเรานะคะ จะแปะไว้อีกข้างนึงเพื่อให้ช้อนมีตาสองข้างค่ะ นี่ค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ เรานะคะ มีช้อนที่มีลูกตาแล้วก็มีชุดนะคะ น่ารักไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ วันนี้นะคะคือกลุ่มสีอะไรเอ่ย กลุ่มสีเหลืองใช่ไหมคะ วันนี้กลุ่มสีเหลืองจะเป็นคนที่ได้ทำกิจกรรมศิลปะค่ะ แต่เด็กๆนะคะ กลุ่มอื่นไม่ต้องน้อยใจค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่กลุ่มสีเหลืองและเราก็จะวนๆไปเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคือกลุ่มสีอะไรนะ ที่ต้องออกมาทำกิจกรรม เก่งมากค่ะ คือกลุ่มสีเหลืองนะคะ แต่กลุ่มอื่นไม่ต้องน้อยใจนะ เดี๋ยวเรารอนะคะ รับรองเด็กๆทุกคนได้ทำกิจกรรมค่ะ แต่วันนี้เป็นกลุ่มสีเหลืองค่ะ ไหนใครอยู่กลุ่มสีเหลืองยกมือขึ้น เก่งมากค่ะ คนแรกนะคะ เด็กชายจักรพัฒน์ค่ะ กิจกรรมแรก เด็กชายจักรพัฒน์จะทำอะไรเอ่ย โอเคค่ะ กิจกรรมแรกปั้นแป้งโดนะคะ กิจกรรมที่2ค่ะ กิจกรรมที่2คือทำสีเทียนค่ะ และกิจกรรมที่3คือ สีน้ำ โอเคค่ะ ค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ คนที่2นะคะ เด็กชายชพิษค่ะ โอเคค่ะ กิจกรรมแรก เด็กชายชพิษจะทำอะไรเอ่ย โอเค กิจกรรมศิลปะพิเศษนะคะ หรือว่าทำช้อนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ กิจกรรมที่2นะคะคือ ปั้นแป้งโด กิจกรรมที่3นะคะคือ สีน้ำ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กชายพรรษาค่ะ กิจกรรมแรกน้องจะทำอะไรคะ สีเทียน โอเคค่ะ กิจกรรมที่2สีน้ำ กิจกรรมที่3คือ กิจกรรมพิเศษนะคะ ศิลปะพิเศษ โอเคค่ะ ทำช้อนนะคะ และคนสุดท้ายค่ะคือ เด็กชายละพีพัฒน์ค่ะ โอเคค่ะ กิจกรรมแรกทำอะไรคะ ศิลปะพิเศษ โอเคค่ะ 2ค่ะ กิจกรรมแป้งโด และกิจกรรมสุดท้ายค่ะคือ สีน้ำ โอเคค่ะ เด็กๆคะ เราต้องมาสร้างข้อตกลงกันนะคะว่า ระหว่างที่เราทำกิจกรรม เมื่อเราทำเสร็จนะคะ เราต้องเก็บทุกครั้งเพื่อไปเปลี่ยนทำกิจกรรมอื่นนะคะ ถ้าคนใดทำเสร็จแล้วไม่เก็บ ครูเอฟจะไม่ให้ทำกิจกรรมต่อไปนะคะ ค่ะ แล้วครูเอฟนะคะ จะมีเวลาให้ทั้งหมด 45 นาทีใน 3 กิจกรรมนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าครูเอฟนะคะ ให้สัญญาณ กิจกรรมแรกหมดเวลา เด็กๆก็เก็บของและเปลี่ยนไปทำกิจกรรมต่อไป หรือว่าถ้าเด็กๆทำเสร็จก่อนเวลาที่ครูเอฟกำหนดไว้ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมอื่นได้เลยค่ะ แต่เด็กก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมอื่นนะคะ เด็กๆต้องเก็บของใช่แล้วค่ะ ต้องเก็บของให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำกิจกรรมศิลปะกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ หมดเวลาแล้วค่ะ เก็บของเรียบร้อยกันหรือยังคะ โอเคค่ะ เก็บของเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับกลุ่มสีเหลืองคะ วันนี้ครูเอฟขอตัวแทน1คนนะคะ มาเล่าผลงานหรือว่าชิ้นงานของตัวเองให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยค่ะ ใครเสนอเอ่ย เก่งมากค่ะ น้องชาพิษนะคะ โอเคค่ะ ผลงานของน้องชาพิษนะคะ นี่ค่ะ น้องชาพิษนะคะ ได้ทำช้อนนะคะ ชาพิษนะคะ เล่าผลงานว่า เป็นช้อนนะคะที่มีตาโต เด็กๆดูตามนะคะ จะเป็นเหมือนที่ชาพิษเล่าหรือเปล่า โอเคค่ะ เขาบอกว่าชาพิษบอกว่ามีตาที่โตนะคะ และตาของช้อนตาก็คือกลิ้งไปมา ตากลิ้งไปมานะคะ แล้วโบคือสีม่วง อันนี้คือสีอะไรเอ่ยเด็กๆ โอเคค่ะ มีโบสีม่วง แล้วก็ตรงกลางเป็นสีน้ำตาล ชาพิษบอกว่าเพื่อนชื่อไนต้า โอ้โห ปรบมือให้ชาพิษด้วยค่ะ ชาพิษได้เพื่อนใหม่นะคะ ชื่อไนต้ากลับไป1คน เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้กิจกรรมศิลปะเด็กๆสนุกไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปพบกับกิจกรรมอื่นกันเลยค่ะ